สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี แม่น้องสิงสบายดีแม่เท่านั้น
แม่นางซิงล้วนอีกแล้วเนาะเว้า
จักเป็นหยังพี่น้องลิ้นอยากพันกัน โอ้สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักที่แพงที่เคารพเบิดสุขผ่านมื้อนี้มีเมนูพี่น้องเฮาสิมานึ่งปลา
นี่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราสิบอก
ปลา อันนี้เด้อ
ส่วนผสมเด้อ อันนี้คือ
มีหัวจิงไข่มีข่ามีขิง แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีหมักพริกพี่น้อง
อันนี้คือสูตรเฮาเนาะ
สูตรแม่ สูตรเฮาสูตรเฮานี่สูตรแม่น้องชิงสูตรน้องบัวแหละแล้วก็มีหอมแดงพี่น้อง
หอมแดงเฮาสิเฮ็ดให้มันหอมพุ่งทะลุจอ
มีปลาค่ะปลา
นี
เอฟ ซีเพิ่งเอามาให้
่ ปลานี่ก็คือปลา เอฟ ซี เอามาให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง น
โอ้
ี่ เอฟ ซี เฮาเพิ่งเอามาให้เนาะ
เพิ่งมาให้
เฮาก็สิเฮ็ดเมนูสู่ เอฟ ซี กินแบ่งกันเนาะ
แบ่งกันกินพี่น้อง
นี่ แบ่งกันคนละโตเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สองโตนี่บ่แม่นหยังเนาะบ่แม่นว่าสิน้องบัวกับแม่น้องสิงกินเบิดเนาะ
แบ่งกันพี่น้องเบิ่นเอามาให้ให้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งแล้วแบ่งกันกินนั่นนี่นะ
ให้เอฟซี เฮานำ เออ เออ
เฮากับบ่ปฏิเสธ
นี่ สูตรเฮาก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนปรุงเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่น้ำหยังอันนี้
น้ำเปล่าพี่น้องน้ำดื่มเฮาใส่เกลือ
ใส่เกลือใส่แป้งนัว
ผงนัวพี่น้องซีอิ๊ว
นี่พ่อแม่พี่น้องเราเฮ็ดแนวนี้แล้วก็
ขั้นตอนอันนี้สูตรอันนี้
นี่
รักเลยพี่น้องแซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับตัวนี้
เอาตัวนี้ใส่ลงไปเลยเนาะหอมแบบโอ้ขนาดบ่ทันหนึ่งก็ยังหอมเลยเนาะหนึ่งมันสิส่ำใดนี่แหละได้กลิ่นหอมอะนะหัวสิไคร้เฮาก็
อันนี้พอดีเลยได้พี่น้องพอดีเลย
หิวข้าวแล้ว นี่เฮาปรุงแบบพอดีเลยเนาะ
นี่เรามาลาดปลาเลยนี่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่เอาใส่มะพริกเพื่อบ่ให้มันเลี่ยนเนาะ หมักไว้จักชั่วโมงหนึ่งเนาะ นี่ ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ได้เนาะ นี่ เสียงน้องสิงเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ้าว
หลังจากเราหมักแล้วเลยนะเนาะเราเอาใส่ หม้อ หนึ่งเนาะ เราสินึ่ง นี่เราเอาใส่หม้อไปเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เลย เราสิตักอันนี้ราดเลยเนาะ อึ๊บ นี่ เครื่องหมักเราให้มันหอม ให้มันหอมพุ่ง เลยเนาะ นี่ เอานี่มันลงเลย ปลาเธอเนาะ โพดโพ ถ้าเบิ่งความแซ่บความนัวกันนำกัน เดี๋ยวปิดอันนี้ไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง นี่ เอาใบกล้วยเนาะมาห่องเพื่อบ่ให้มันติดหม้อ นี่ปิดไว้ก่อน เปิดหม้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่แทมแทมแทม สุกหรือยัง นี่ ว้าว ยังสิน่ากินขนาดนี้พ่อแม่พี่น้อง เบิงเบิงเบิง เบิงเฮาสิมาเบิง ว่ามันสุกหรือยังเนาะ เฮาสิเอาอันนี้ นี่ถ้าวิธีอยากรู้ว่าปลาสุกเนาะ เอาเอาอันนี้ลงไป ซักลงไปถ้าว่ามัน เข้าถึงแล้วมันก็แปลว่ามันสุกเนาะ อืมสุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นิ่มๆเลยอืมเปิดหม้อออกมาหอมหอม นี่ อ้าเธอน่ากินขนาด นี่น้ำ น้ำมันกำลังบุ๊ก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 
ด
สบายดี
พ่อแม่พี่น้อง
ีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับซ่องน้องบัวคือเก่า
พ่อ กินคือเก่าพี่น้อง
คู่หูเฮากับแม่น้องสิง
ผู้ใดอยากเบิ่งหน้าสดมาเบิ่งช่องแม่น้องซิงกับช่องน้องบัวโลด
หน้าสดขนาดเนาะ
สดมาก บ่ต้องผ่านหยังเลยพี่น้อง
อืม
กินข้าวพี่น้อง
ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้
Okay.
ปลาเผาปลาปลาหนึ่ง
อพ่อแม่พี่น้อง ปลาหนึ่งกับ วันนี้เรามีเมนูปลาหนึ่งแล้วก็ตำบักหุ่งเนาะ
ปลาหนึ่งต้องกินกับตำหมักหุ่ง
เอฟ ซี เอา เอฟ ซี เราเอามาให้เนาะก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี เนาะขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่แบ่งปันความแซ่บความนัวมาให้หนึ่งปลา
ปันปันคนละโตเนาะ
คนละโตพี่น้องก็แบ่งให้เพิ่นนำโตหนึ่ง
เราก็บ่เก็บกินคนเดียวแบ่งให้เพิ่นเนาะ ก็ขอบใจหลายๆ
อ่ะกินข้าวพี่น้อง
มากินข้าวนำกันเลย
เป็นชีเป็นชีมีเมื่อยหมด
จวดเลย หน้าก็สีดำๆเนาะสีเมื่อยๆ
นี่ไม่ไหวเนาะ เมื่อยยัง เมื่อยน้ำผ่าน้ำพลพี่น้องตกคู่มึง
ฝนตกคู่มื้อเนาะ อืม
ตกหลายมันก็บ่เป็นตาอยู่เลยเนาะกรุงเทพในเมืองเว้ยมันบ่คือบ้านนอกเขาได้พี่น้อง
ตำบักหุ่งเรา
ใส่น้ำมันอีกต่อ
อืมแซ่บ ผักกาดขาว หนึ่งปลาที่เราเฮ็ดให้เบิ่ง ลวกมันอยู่
สูตรนี่นะที่จริงเลยพี่น้อง ต้องมีแจ่วเลย อืม
เนื้อเบิ่ง นี่ เนื้อเน้นๆชิมแล้ว
อืมคักอะไร โอ้ย
เป็นอะไรเอาใส่มือเลยเนาะ
คักโพด น่ะเนาะ
อืม โอเค หอมหอมไปฮอด หอมหัวชิ
หน้าบ้าน
<laughs> หอมไปฮอดหน้าบ้านวะ ก่ม
มากินเดุยไว
ๆได้กินแล้วหิวข้าวเลยเลยเนาะ
อืม
นี่ ปลาห่อๆเลย
กันบ่เสือนะเมาหลดมากินหลด บ่เสือ
บ่เชื่อว่าแซ่บเนาะ
อืม
จังได๋สิว่ากินหยังก็มีแต่แซ่บแท้ บ่เชื่อก็เมารถมากินโลดแหล้วเนาะ
เมาหลดมากินหลด
อยากหยังสิเฮ็ดให้กินเด้อ คันเหมามาก็แล้ว <laughs> บ่เกินความสามารถ
กินก็กินแบบนี้แหละพี่น้อง
เอาปลาหนึ่ง ปลาหนึ่งคุยตำบักหุ่งเนาะ
ผักขะเมกนี่เมนูใดก็ได้กินเมนู ซื้อมาพี่น้องกำหนึ่งบักนี่ไง
คือเท่าไรนะเอ้ย
สิบบาท
สิบบาทเต็นนะ
อืม
บาท
จนปิดเนาะ
ละลายหรือเนาะ
อืม สิบบาท
อืม
เอาเงินในชาบาททอนสิบบาท
อืม กรัมหนึ่งหรือสองกรัมจะซื้อมัน
กำเดียว
อืม ปวดโผล่เลยจ้ะนะ
อืม สะระแหน่สิบบาทมีอยู่สามสี่ต้น
หอมแพงเนาะ เอามาตัวนี้ก็ เอฟ ซี เอามาให้
บักหุ่งก็มีคนเอามาให้หมอ เอฟ ซี มาให้ บักหุ่งก็มาแต่ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา ว่าอักมาให้เนาะ เผ็ด
อืม
หึ
น้ำเครื่องเคียง
เป็นไร
โคตรอร่อยเลย
นี่
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ
อืม กินเลย
สิได้เปลี่ยนช่องใหม่ซะเนาะ
หึ
กินยังก็แซ่บ นั่นนี่แหละพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเอง เฮามักสไตล์ใด
จับน้ำเนาะ
เฮามักสไตล์ใดเฮาก็ จัดสไตล์นั้น
ตำบักหุ่งเผ็ดๆกินกับหนึ่งปลาแซ่บๆเนาะ เข้ากันอำลำ
มักปลาสดนี่แซ่บดีบ่เลี่ยน
คุย คุยข้าวเหนียว
ปลาแบบหนึ่งธรรมดาหรอก ใส่
แถมน้ำมันก็ออกเบิดเนาะเอาว่ะ
อืม
อืม ผักก็มี อืม
จ้า
มาจวดกันอีกแล้ว
ทักทายเพื่อนบ้านพี่น้องที่นึ่งข้าวเหนียวเผื่อ
หนึ่งเขานี้เอาเผื่อกันเนาะ
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวก็ตักมา ถ้าแมวเอาทิ้งเกะเทเขาตักไป
แบ่งกันกิน
กินกับทุกเมนูเลย เพิ่นมีเวลาเพิ่นก็เฮ็ด แบ่งปันกันกินค่ะ
มนุษย์เงินเดือนเหมือนกันวะ <laughs>
เมื่อบ้านเพิ่นก็เอาของบ้านเฮามาสู่กิน
บ้านเราอยู่ไสเกาะ
ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดเนาะ อืมเบิดไปแล้วขางหนึ่งปลา
มีเพื่อนที่ดีนะถือว่าโชคดีนะพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมาย มีหยังก็แบ่งกันกิน
แบ่งกันกิน มีความสุขดีปะ
เพิ่นไปไสเห็นเฮามักกินนั่นกินนี่เพิ่นก็มา
เอาเห็ดกินกับแบ่งให้กันกิน ดูดยังอ่ะ
หัวปลาพี่น้อง
อืม
มันก็เสียบแสบหัวปลา ขออภัยเด้อพี่น้อง มันจะอาจจะกินบ่สุภาพมาได้จังได้แล้ว มีกะนิดหน่อย
ปลาเกือบเบิดโตเลยเนาะ หนึ่งปลา หนึ่งปลากินกับตำบักหุ่งนี่เข้ากันคักเนาะ ที่แดดๆมาเลย เบิ่งผ้าเบิ่งพ้นไปนำ
อยากกินอยู่กับแลนได้พี่น้อง
<laughs> ทาเครื่อง เบิดแล้วเนาะ เหลือปลาเครื่องหนึ่ง ได้เวลาอันสมควรแล้วเนาะของการกิน <laughs> เราก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ละเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
แซ่บเนาะ สองคนกิน เกลี้ยงเอิดเติด ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเฮา
บ่ได้ เริ่ม
กับ
เพื่อนก็ได้ที่เขามาห้ามแม่น้องซิงกับตอบสะก็อย่าน้อยใจเลยพี่น้อง เนี่ยอากระช่วง
ช่วงนี้ยากเนาะทำงาน
ฝนตกพี่น้อง
ฝนตก
แล่นน้ำเสียผ้านี่จุจีเป็นบ่ เออตกอย่าง สบายดีเบ่สุขุทุกคนฮักคือเก่าพี่น้อง
ฮักแพงคือเก่าพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ติดตามตอนต่อไป
ฮักแพงคิดฮอดก็คือเก่า
บ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พยายามเต็มที่พี่น้องพยายาม ไปให้กำลังใจเพื่อน